ก็สวัสดีครับผมจากร้าน TJ Automax นะครับ ลูกค้านะผม Jazz GK นะครับ ป้ายแดงนะผมมาจัดเป็นล้อ City SV นะครับ ตัวท็อปขอบ 16 นะครับผมเขาบอกว่าเบื่อ Jazz GKI แล้วนะครับผมเกลื่อนตลาดนะครับ ก็เลยมาจัดเป็น SV นะครับผมนี่ ก็พร้อมฝาโมดูโลนะครับผมนี่ ก็สีเราพร้อมยางป้ายแดงนะครับ ลูกค้าก็เอายางเก่ามา turn ขอบ 15 ป้ายแดงนะครับผมก็จ่ายส่วนต่างนิดๆหน่อยๆครับหมื่นต้นๆนะครับผม ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ลูกค้าสนใจโทรมาสอบถามได้นะที่เบอร์ใต้ข้างล่างนะครับผมหรือทัก ID Line ผมทิ้งมาให้ก็ได้นะครับ นี่นะผมสวยๆนะครับยางป้ายแดงนะผมปี 20 นี่
ไอ้น้องเมื่อถึงตอนที่เปลี่ยนน็อตสองตัวนี้น็อตมันจะยื่นออกกันหน่อยหนึ่งป่ะ
โอเคดูรวมประมาณนี้นะครับ ใช่ครับ
นะครับถ้าผมไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่ได้ป่ะ
ก็ได้เหมือนกันครับ
เข้ากัน เปลี่ยนเฉพาะแค่สองรูนี้
สองตัวที่ผมเปลี่ยนให้พี่ไปอ่ะนั่นแหละซื้อเปลี่ยนสองตัวนั้นแค่สองนั้นก็ได้
ไอ้ตัวนี้ป่ะ
ใช่แต่คือผมที่เปลี่ยนให้พี่ก็คือน็อตมันเกลียวข้างในมันหวานแล้วไงคือเขาย้ำมาเลยใส่ให้ชั่วคราวก่อน
อ๋อก็คือสองตัวนี้ป่ะเพราะมันยื่นออกมาจากตัวอื่น
ใช่ครับ ถูกต้องครับ โอเคดูรวมปะ
ไอ้มีตัวอย่างเก่าว่าผมจะได้ไปซื้อดู
อ๋อทิ้งไปแล้วพี่
บอกเขาว่าไงเวลาซื้อ
ก็บอกน็อตของ Honda น็อตใส่ Honda เกียร์ 1.5 เบอร์ 19 โอเคครับผม โดยรวมประมาณนี้ก็ขอบคุณสำหรับติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ